ฮัลโหล
ฮัลโหล
หลานยังไม่ตื่นเธอ <laughs> วันนี้หลานยังไม่ตื่นเลยดิฉันลากมาค่ะคุณขาวันนี้ดิฉันก็พาหลานมาไทยจะกินไม่ใช่เหรอไทยบอกยายว่าจะกินนี่ไอติมใช่ป่ะ
<coughs> กินจะกินใช่ครับ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อ Gracia
เจลาโต้
Gelato
Coffee and Coffee ใช่ป่ะ
ใช่ Gelato and Coffee
ร้านเขามีแบบว่าเป็นเจลาโต้ you รู้เปล่าร้านนี้เขาเป็นเจลาโต้ดังมาจากนนทบุรีนะ you รู้จักจังหวัดนนทบุรีป่ะ
อ๋อ ใช่
แล้วทีนี้เขามาอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมแล้ว
รู้จัก
you รู้เปล่าว่านี่เขามาจาก อิตาเลียนแท้ๆเลยเธอรสชาตินี้คือเจ้าของเขาแบบ เป็นแบบเจ้าของเป็นหนุ่มอิตาเลียน
อืม
ยายควรจะมีแฟนเป็นหนุ่มอิตาเลียนมา
<laughs>
เขาไม่ใส่สารเคมีด้วยนะ you รู้เปล่าแล้วก็ปั่นสดทุกวันเลยและที่สำคัญคือนี่ you ดูนี่กล่องอันนี้ you เห็นปะกล่องนี้มันทำมาจาก เป็นรีไซเคิลนะคะเป็น
ใช่
กล่องข้าวโพด เป็นรีไซเคิลใช่ป่ะ
ใช่เป็นรีไซเคิล
อันนี้เป็นแบบว่าแบบซื้อกลับบ้านได้เลยเป็นแบบว่าเป็นถ้วยๆนะเนี่ยเราแต่ว่าอันนี้นี่คือกาแฟที่เขาแบบว่าทำเองของเขาเองนะ you ดูนี่นี่กาแฟชื่ออะไรนะ มิลาโน
มิลา มิลาโน
อะไรอีก เวเนเซียอะไรอีก
เวเนเซีย โรมา
แล้วก็อันสุดท้ายคือ
นาโปลี
นาโปลีโอ้ยอ่านเก่งเนี่ยนี่คือกาแฟที่เขาทำเองเป็นกาแฟแบบอันนี้คุกกี้อันนี้ยายชอบอันนี้คุกกี้เขาทำเองแล้วเป็น handmade นะไม่ใช่ homemade
Homemade
<laughs> ไม่ใช่ handmade ร้านเขาตกแต่งน่ารักเนาะ
ใช่น่ารักน่ารัก
น่ารักมะ น่ารักมะ ดีมะร้านเขาน่ารักแล้วยายน่ารักไหม
<laughs> น่ารัก <laughs> ครับ
น่ารักอะ นี่เขาใช้กล่องมาตักอันนี้เราจะซื้อไปฝากใครฝาก
ฝากให้พ่อครับพ่อกับแม่ครับ
พ่อ พ่อกับแม่นะอันนี้นี่คือใช้กล่องแบบว่าเป็นนี่ไงฮะกล่องรีไซเคิลใช่ไหมที่ทำมาจาก
ใช่
corn ใช่ปะ corn นี่คือข้าวโพดเนาะ
ใช่คอนข้าวโพด
ใช่ไหมเป็นกล่องรีไซเคิลดูสินี่น่ากินเนาะ
น่ากิน
ดูสิ แล้วใครซื้อไปฝากพ่อกับแม่ใช่ปะ
พ่อกับแม่ใช่ครับ
แล้วใครจ่ายตังค์
ป้าตือ <laughs> ยายตือครับ
ยาย <laughs> อุ๊ยวันนี้เรียกอะไรนะ
อ๋อเออวันนี้
<laughs>
<laughs> วันนี้ยายสวยก็เลยเรียกว่า
ไม่เรียกยายแล้วโอเครักที่สุดดูสิหลานฉันอ่ะยายจะบอกให้อีกนี่อันนี้นี่เอาไปฝากพ่อนะตกลงยายจ่ายเงินใช่ป่ะโอเค
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้นะสาขานี้เขาอยู่ที่ชิดลมนะแล้วอยู่รู้เปล่าว่านี่มันเป็นแบบว่าเจลาโต้ที่แบบว่าเป็นแบบว่ารสชาติอิตาเลียนแท้เลยนะอยู่รู้ป่ะเนี่ยอ่ะบอกชื่อร้านอีกทีสิ
เออ
ร้านชื่อ
ร้านชื่อ Gracia Gelato and Coffee
Gelato and Coffee ดีเราได้ของแล้วนี่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเราได้ของแล้วอ่ะทีนี้ของฝากพ่อนะนี่อันนี้ของใครอันนี้ของลูกค้า
ของ ของลูกค้า <laughs> ของลูกค้าคนอื่น
ไม่ใช่ของเราของลูกค้าคนอื่นแต่เรามาแอบถ่าย <laughs> เขาน่ากินเนาะ
<laughs> ใช่น่ากินน่ากิน
นี่น่ากินมากเลยดูสิดู
อืม
เจลาโต้นี่นะไม่ต้องไปกินแล้วถึงอิตาลีละเนาะ
อืม
กินที่เมืองไทยนะกินที่เซ็นทรัลชิดลมใช่ป่ะนี่เจ้าของเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนยายยายก็เลยพาหลานมากินไงอ่ะยายชิมเขาให้ชิมด้วยนะใครจะชิมก็ชิมไทยชิมอะไร
ใช่ อ่า <laughs> ชิมอันนี้เป็นช็อกโกแลต
อ๋อเหรอไทยจะชิมอันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ชิมอันนี้
โอเค ยายก็ชิมจริงๆแล้วยายไม่อยากซื้อเลยยายชิมไปเรื่อยๆดีกว่า
<laughs>
<laughs> ยายชิมไปตลอดเลยไทยฮะอ่ะทำเป็นแบบว่าสนใจเจลาโต้ของเขาแต่จริงๆแล้วยายแอบชิมกินให้อิ่มก่อน <laughs> ดีไหม
ดีดี
ฮะ อ่ะชิมอีกทำเป็นชิมอ่ะชิมเอานี้ไทยเอาไหน
อืม อืมอันนี้เป็นกาแฟ
อ่ะ กาแฟเหรอ
ใช่กาแฟ
อร่อยไหม
อันนี้อร่อยกาแฟอร่อย
อืม โอเคโอเคเอาคุยกับคนข้างๆไปทำเป็นแบบว่าเผลอๆ
<laughs>
<laughs> คุยกับเขาค่ะค่ะค่ะเขาให้ชิมฟรีก็ต้องเกรงใจเขา <laughs> อ่ะชิมอีกแล้วดูสิ ถ้ายายเป็นเจ้าของร้านยายจะคงแบบว่าให้ชิมมะให้ชิมเนาะไม่ว่ากันอ่ะอันนี้ของไทยไทยสั่ง2รสมีรสอะไรบ้างเป็นกาแฟและอะไรช็อกโกแลต
นี่ <laughs> ให้ชิม <laughs> ใช่ กาแฟและช็อกโกแลต
ดูสิน่ากินน่ะไทย
น่ากินดูน่ากิน
น่ากินมะ
ใช่น่ากิน
ดูสิ ยายว่ายายจะชวนแบบว่าจะชวนแบบว่าแฟนมา ให้กินกับยายด้วยดีไหม
<laughs> ดี
<laughs> คราวหน้ายายจะมากับแฟนยายนี่ดูสิของไทยน่ากินนะ
<laughs> น่ากิน
อ่ะต่อไปของยายอันนี้เป็นขนมปังขนมปังอะไรนะ
ขนมปังบริโอช
บิยอชใช่ไหมฮะเป็นสไตล์ของซิซิลีนะ
ซิ
ไม่ใช่ซิซิลี Sicilian to you
ซิซิเลียน
นี่แล้วเขาให้เลือกไอติมนี่เลือกไอติมมาแบบประกบกันได้รู้ป่ะและนี่เป็นแบบว่าเป็นของที่แบบว่าของที่ขายดีที่สุดเลยนะอยู่รู้ป่ะว่าเป็นบิยอชนะฮะ
อ่า บริโอช
เนาะ อันนี้เป็นของขายดีที่สุดนะอยู่อ่ะเราได้กินแล้วนี่ตอนนี้ยายก็จะกินของยายนะอันนี้อ่ะเรามานั่งกินกันอ่ะไทยกินของไทยใช่ป่ะ
ครับ
อร่อยป่ะ
อร่อยอร่อย
ไทยกินยังไงเนี่ยกินทีละอันกินทีละอันไม่อร่อยต้องกินคู่
กินคู่ช็อกโกแลตกับกาแฟก็อร่อยกัน
อร่อยป่ะ
อร่อยกันใช่
อร่อยมะ อ่ะ
อืม
ชื่นใจมะหลานดิฉันดูไม่ตื่นนะคุณขา
<laughs>
<laughs> สงสารหลานแต่ของยายยายกินอ่ะยายกินอะไรนะตอนนี้
บิออช
อ่ะพูดซิ
บิออชโคลทับเบิลคอนเจลาโต
โอ้ยดูสินี่ยังไม่ตื่นนะยังอ่านให้ดิฉันอีกอ่ะดูสิยายก็กินอ่ะยายให้หลานกินคำหนึ่งอร่อยมากอันนี้เป็นแบบว่าอร่อยอร่อยป่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมะ
ใช่
เนี่ยดูสิยายหลานแบ่งกันกินให้ยายกินหมดที่เหลือเนี่ย
ขนมปังก็อร่อย
กินหมดให้หลานกินคำเดียวพออร่อยมากอ่ะยูอ่ะสรุปแล้วร้านนี้อ่ะอร่อยจริงๆชื่อร้านอ่ะบอกอีกทีหนึ่งชื่อร้านอะไร
ชื่อร้าน Gracia Gelato กับกาแฟ
อ่ะ โอเคนะร้านนี้อร่อยจริงๆอ่ะโอเค
Coffee อร่อยมากครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย